สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ We Are Soldier รายการที่จะนำเสนอภารกิจสำคัญเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์และประชาชนของทุกเหล่าทัพ กับดิฉันโชติรสสมบุญค่ะ วันนี้ไปเริ่มกันที่แม่ทัพภาคที่ 1 ได้ส่งมอบบ้านตามโครงการปรับปรุงที่อยู่อาศัยนะคะ ให้กับผู้ยากไร้และด้อยโอกาส ตามชุมชนแออัดในพื้นที่กรุงเทพมหานคร และ 25 จังหวัดภาคกลางค่ะ ด้านพลโทพนาแคล้วปลอดทุกข์แม่ทัพภาคที่ 1 เป็นประธานในการมอบบ้านในโครงการปรับปรุงซ่อมแซมที่อยู่อาศัยให้กับผู้ยากไร้และด้อยโอกาส ตามชุมชนแออัดในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและ 25 จังหวัดในพื้นที่ภาคกลาง ซึ่งเป็นความร่วมมือระหว่างกองทัพภาคที่ 1 กับกรุงเทพมหานคร และจังหวัดที่อยู่ในพื้นที่รับผิดชอบของกองทัพภาคที่ 1 ซึ่งมีวัตถุประสงค์เพื่อสนับสนุนโครงการจิตอาสาพระราชทานเราทำความดีด้วยหัวใจ ตามพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ในการบำเพ็ญสาธารณประโยชน์เพื่อบรรเทาความเดือดร้อน และแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชน และยกระดับคุณภาพชีวิต สร้างสุขอนามัยที่ดีให้กับผู้พักอาศัยในชุมชนสำหรับวันนี้กองพลที่ 1 รักษาพระองค์โดยกองพันทหารราบที่ 3 กรมทหารราบที่ 31 รักษาพระองค์ได้เข้าดำเนินการปรับปรุงซ่อมแซมบ้านเลขที่ 47 หมู่ที่ 5 ตำบลไพรนกยูง อำเภอหันคา จังหวัดชัยนาท ซึ่งเป็นบ้านของนักเรียนนายสิบณัฐดนัยแก้วมณี ซึ่งเคยเป็นทหารกองประจำการรุ่นปี 2562 ผลัดที่ 2 สังกัดกองพันทหารราบที่ 3 กรมทหารราบที่ 31 รักษาพระองค์และเข้ารับการศึกษาต่อณโรงเรียนใน 10 ฐานบก รุ่นที่ 26 อาศัยอยู่กับมารดาคือนางณภัสพรแก้วมณี ซึ่งทางบ้านมีฐานะยากจนอยู่อย่างยากลำบาก สภาพที่พักอาศัยทรุดโทรม อีกทั้งมารดามีร่างกายไม่แข็งแรง รับงานจ้างติดต่อกันไม่ได้ จึงทำให้ขาดรายได้ในการจุนเจือครอบครัว หน่วยจึงได้ให้การช่วยเหลือเบื้องต้น และเข้าดำเนินการปรับปรุงซ่อมแซม โดยใช้เวลาดำเนินการ 19 วัน โดยแม่ทัพภาคที่ 1 ได้มอบพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ให้กับนักเรียนในสิบณัฐดนัยไว้ เพื่อเป็นที่รำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ ขณะที่แม่ทัพภาคที่ 4 นะคะได้เป็นประธานถวายผ้าไตรกฐินพระราชทาน สืบสานวัฒนธรรมประเพณีประจำปี 2565 ค่ะ ที่วัดเกษมประทีปตำบลเกาะสะท้อนอำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสพลโทสันติสกุลตนาคแม่ทัพภาคที่ 4 ในฐานะผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 เป็นประธานในพิธีถวายผ้าไตรกฐินพระราชทานสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงซึ่งกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้าได้ขอรับพระราชทานผ่านราชเลขานุการในพระองค์เพื่อนำมาทอดถวายแด่พระสงฆ์ที่จำพรรษาครบถ้วนไตรมาสณวัดในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เพื่อเป็นการทำนุบำรุงสืบสานวัฒนธรรมขนบธรรมเนียมประเพณีในพระพุทธศาสนาโดยมีพระโสพลคุณาทานเจ้าคณะจังหวัดนราธิวาสเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ สำหรับปัจจัยที่รวบรวมได้จากบริวารกฐินผู้มีจิตศรัทธาในครั้งนี้มียอดรวมทั้งสิ้น 548,230 บาทซึ่งวัดเกษมประทีปจะนำไปทำนุบำรุงและบูรณะอารามตลอดจนศาสนสถานที่ชำรุดเสียหายภายในวัดเพื่อให้พุทธศาสนิกชนได้มีสถานที่ที่เป็นศูนย์รวมจิตใจในพื้นที่สืบไป ทั้งนี้พิธีถวายผ้าไตรกฐินพระราชทานสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงประจำปี 2565 ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้าได้กำหนดพิธีเชิญผ้าไตรกฐินพระราชทานทอดถวายแด่วัดในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้จำนวน 4 วัดในจังหวัดนราธิวาสจังหวัดปัตตานีและจังหวัดยะลาเพื่อเป็นการทำนุบำรุงสืบสานวัฒนธรรมขนบธรรมเนียมประเพณีในพระพุทธศาสนาสืบไป กรมรบพิเศษที่ 1 ค่ายวชิราลงกรณ์ได้รำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่ 9 นำกำลังพลกว่า 60 นายร่วมบริจาคโลหิตถวายเป็นพระราชกุศล พันเอกยุทธการธนสถิตผู้บังคับการกรมรบพิเศษที่ 1 ค่ายวชิราลงกรณ์จังหวัดลพบุรีได้นำกำลังพลในหน่วยขึ้นตรงที่ผ่านการคัดกรองจากหน่วยแล้วว่าเป็นผู้ที่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์จำนวนกว่า 60 นายร่วมบริจาคโลหิตตามโครงการบริจาคโลหิตน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณในหลวงรัชกาลที่ 9 เพื่อส่งต่อโลหิตที่ปลอดภัยตามมาตรการคุมเข้มการแพร่ระบาดโควิด -19 ให้กับสภากาชาดไทยสำหรับใช้เป็นโลหิตสำรองให้กับโรงพยาบาลต่างๆเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร 13 ตุลาคม 2565 โดยมีทีมแพทย์พยาบาลจากสำนักงานภาคบริการโลหิตแห่งชาติที่ 2 จังหวัดลพบุรีนำรถบริจาคโลหิตเคลื่อนที่มาคอยอำนวยความสะดวกและให้บริการรับบริจาคโลหิตจากกำลังพล ทั้งนี้เพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมแก้ปัญหาภาวะโลหิตขาดแคลนจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ตามนโยบายของกองทัพบกโดยมีโลหิตที่ได้จำนวน 59 ยูนิตรวม 23,600 ซีซีโดยโลหิตที่ได้จะถูกนำไปใช้เป็นโลหิตสำรองให้กับธนาคารเลือดสำหรับใช้ดูแลรักษาผู้ป่วยฉุกเฉินให้กับโรงพยาบาลต่างๆในพื้นที่จังหวัดลพบุรีและจังหวัดใกล้เคียงในโอกาสต่อไป จิตอาสากองทัพบกนะคะได้ร่วมมือกับทุกภาคส่วนพร้อมใจพัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์และก็ดูแลอำนวยความสะดวกพี่น้องประชาชนค่ะ โดยบัญชาการรักษาดินแดนโดยกองพันทหารราบหน่วยบัญชาการรักษาดินแดนจัดกำลังพลจิตอาสาพระราชทานและชุดปฏิบัติการกิจการพลเรือนร่วมกับจิตอาสา 904 สังกัดสำนักงานเขตพระนครและประชาชนจิตอาสาได้ร่วมมือร่วมใจกันพัฒนาปรับปรุงพื้นที่วัดและโบราณสถานให้มีทัศนียภาพความสวยงามณวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามราชวรมหาวิหาร เช่นเดียวกับกองพลทหารม้าที่ 2 กองทัพภาคที่ 1 จัดกำลังพลร่วมกับสำนักงานเขตลาดกระบังพร้อมด้วยประชาชนทำกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาเพื่อฟื้นฟูพื้นที่หลังน้ำท่วมขังลดระดับบริเวณถนนหลวงแพ่งแขวงทับยาวเขตลาดกระบัง ขณะที่กำลังพลจิตอาสากองพลทหารม้าที่ 2 กองทัพภาคที่ 1 ร่วมกับส่วนราชการในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาดำเนินการลาดตระเวนเฝ้าตรวจยานพาหนะและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนตั้งแต่บริเวณวัดไซโสพลถึงวัดท่าสุงทักษิณารามระยะทางไปกลับ 26 กิโลเมตรเพื่อป้องกันการโจรกรรมทรัพย์สินหลังได้รับรายงานว่าเกิดเหตุบ่อยครั้ง หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 44 และหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 47 นะคะได้บูรณาการร่วมกับหน่วยงานด้านความมั่นคงในพื้นที่ค่ะในเรื่องของการซักซ้อมแผนเผชิญเหตุตั้งจุดตรวจจุดสกัดนะคะในเรื่องของยาเสพติดและสิ่งผิดกฎหมายเพื่อให้เป็นพื้นที่ปลอดเหตุประชาชนสัญจรปลอดภัยค่ะ หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 44 ซักซ้อมแผนเผชิญเหตุห้วงเวลากลางคืนเพื่อให้มีความพร้อมในการระวังป้องกันและให้กำลังพลของหน่วยได้เข้าใจถึงขั้นตอนต่างๆรวมทั้งสามารถปฏิบัติตามได้อย่างถูกต้องและปลอดภัยเป็นไปตามนโยบายของแม่ทัพภาคที่ 4 ในฐานะผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 เน้นย้ำการปฏิบัติสกัดกั้นแนวชายแดนให้มีความปลอดภัยโดยบูรณาการกำลังจากหน่วยงานด้านความมั่นคงในพื้นที่ร่วมกันแก้ไขปัญหาด้านความมั่นคงยาเสพติดและสิ่งผิดกฎหมายร่วมกันเพื่อให้เกิดผลอย่างเป็นรูปธรรมโดยได้จัดเจ้าหน้าที่ประจำตั้งจุดตรวจจุดสกัดตามแผนป๊อปอัพเน้นตรวจสอบยานพาหนะต้องสงสัยการขนย้ายสิ่งของผิดกฎหมายสิ่งเสพติดรวมทั้งบุคคลภายนอกที่เดินทางเข้าออกในพื้นที่เพื่อที่จะเฝ้าระวังป้องกันป้องปรามสกัดกั้นการเตรียมการเข้ามาก่อเหตุรุนแรงบนถนนเส้นทางสายหลักในพื้นที่รับผิดชอบได้อย่างปลอดภัย ขณะที่หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 47 จัดกำลังพลชุดปฏิบัติการพิทักษ์พื้นที่ทำการลาดตระเวนพิสูจน์ทราบเชิงรุกตามแผนยุทธการพิทักษ์ยหากาบังกรงปีนัง 4701 ในพื้นที่ป่าภูเขาชุมชนรวมถึงจุดเสี่ยงจุดล่อแหลมต่างๆและทำการตั้งจุดตรวจจุดสกัดเพื่ออำนวยความสะดวกและให้การช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในการสัญจรไปมาบนท้องถนนเพื่อที่จะตรวจสอบยานพาหนะต้องสงสัยการขนย้ายสิ่งผิดกฎหมายในพื้นที่อำเภอยะหาอำเภอกาบังและอำเภอกรงปีนังจังหวัดยะลา ขณะที่หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 21 สนองนโยบายพลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ผู้บัญชาการทหารบกในการสกัดกั้นสิ่งผิดกฎหมายยาเสพติดไม่ให้เข้ามาทำลายสังคมไทยโดยได้เข้าดำเนินการติดตั้งป้ายไวนิลสายด่วนรับแจ้งเหตุการกระทำผิดกฎหมายในพื้นที่ตามจุดสำคัญในพื้นที่ชุมชนรับผิดชอบ 5 จังหวัดได้แก่จังหวัดเลยหนองคายบึงกาฬนครพนมและจังหวัดมุกดาหารตามแนวชายแดนแม่น้ำโขงเพื่อที่จะประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนในพื้นที่ได้รับทราบตลอดจนการนำไปสู่การแจ้งข้อมูลข่าวสารการกระทำความผิดกฎหมายตามพื้นที่ชายแดนต่อไป ขณะที่หน่วยฝึกนักศึกษาวิชาทหารมณฑลทหารบกที่ 37 ค่ะได้ปลูกฝังอุดมการณ์รักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะคะแก่นักศึกษาวิชาทหารค่ะ ที่ศูนย์ฝึกเวียงป่าเป้าโรงเรียนแม่เจดีวิทยาคมอำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายหน่วยฝึกนักศึกษาวิชาทหารมณฑลทหารบกที่ 37 ได้จัดกิจกรรมฝึกการศึกษาแก่นักศึกษาวิชาทหารชั้นปีที่ 1 ถึงชั้นปีที่ 3 จำนวน 281 นายรวมระยะเวลา 10 วันโดยจัดการฝึกวันละ 8 ชั่วโมงประกอบด้วยวิชาผู้นำวิชายุทธวิธีและฝึกการศึกษาหมู่ปืนเล็กในการตีตั้งรับร่นถอยเพื่อให้นักศึกษาวิชาทหารได้ฝึกความอดทนมีระเบียบวินัยตลอดจนมีความรู้ด้านการฝึกยุทธวิธีในครั้งนี้ได้มีการฉายภาพยนตร์ซีรีส์เฉลิมพระเกียรติเส้นทางเกียรติยศเพื่อที่จะเผยแพร่พระเกียรติคุณและพระมหากรุณาธิคุณพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรรวมน้อมรำลึกเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต 13 ตุลาคม 2565 ให้เยาวชนนักศึกษาวิชาทหารเกิดความสำนึกรักและหวงแหนต่อสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ แม่บ้านทหารบกค่ะได้จัดกิจกรรม CSR ลงพื้นที่ตรวจสุขภาพนะคะและมอบอาหารให้กับประชาชนที่จังหวัดนครพนมค่ะ สมาคมแม่บ้านทหารบกสาขากองพันทหารราบที่ 3 กรมทหารราบที่ 3 จับมือกับโรงพยาบาลค่ายพระยอดเมืองขวางค่ะได้จัดกิจกรรมรู้เร็วรักษาทันโดยการออกหน่วยให้บริการตรวจสุขภาพให้กับประชาชนตามนโยบายของนายกสมาคมแม่บ้านทหารบกในการนำบุคลากรที่มีความรู้ในด้านต่างๆที่มีอยู่ในสมาคมเพื่อที่จะร่วมช่วยเหลือประชาชนร่วมกับส่วนราชการอื่นๆอย่างเต็มขีดความสามารถ โดยในโอกาสนี้นะคะได้ลงพื้นที่หมู่ 2 บ้านกุรุคุตำบลกุรุคุอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมออกหน่วยบริการตรวจสุขภาพให้กับประชาชนในพื้นที่เช่นพระภิกษุสงฆ์ผู้สูงอายุเด็กและประชาชนทั่วไปในพื้นที่เพื่อที่จะเป็นการคัดกรองปัจจัยเสี่ยงที่อาจจะก่อให้เกิดโรคในเบื้องต้นซึ่งหากเรารู้เร็วก็จะทำให้การรักษาได้ทันนอกจากบริการตรวจสุขภาพแล้วยังมีการให้บริการอาหารเพื่อสุขภาพให้กับประชาชนที่มาร่วมตรวจสุขภาพได้รับประทานนอกจากการบริการด้านสุขภาพแล้วทางจิตอาสากองพันทหารราบที่ 3 กรมทหารราบที่ 3 ได้ออกให้บริการตัดผมฟรีค่ะให้กับประชาชนที่สนใจตามโครงการ Army Barber โดยมีผู้สนใจเข้าใช้บริการเป็นจำนวนมากโดยทั้งหมดนี้นะคะเป็นนโยบายหลักในการช่วยเหลือประชาชนของผู้บัญชาการทหารบกและนายกสมาคมแม่บ้านทหารบกในการนำบุคลากรและยุทโธปกรณ์ที่มีอยู่มาช่วยเหลือประชาชนอย่างเต็มขีดความสามารถค่ะ กองทัพบกยังคงเดินหน้าฐานออนไลน์นะคะเพื่อลดการเรียกเกณฑ์ค่ะซึ่งในปี 2566 จะเพิ่มยอดการรับสมัครแล้วก็จะเลือกประจำการได้ถึง 510 หน่วยทั่วประเทศนะคะซึ่งคุณผู้ชมสนใจสมัครได้ที่ rcm66.rta.mi.th นะคะหรือว่าจะสมัครด้วยตนเองในหน่วยทหารมณฑลทหารบกทั่วประเทศจนถึงมกราคมปีหน้าค่ะ โดยปี 2566 กำหนดยอดการรับสมัครจำนวน 28,642 นาย ซึ่งเพิ่มขึ้นจากปีที่ผ่านมา พร้อมกับขยายห้วงเวลารับสมัครนานถึง 5 เดือน ระหว่างวันที่ 29 สิงหาคม ถึงวันที่ 29 มกราคม 2566 โดยในปีนี้ได้เพิ่มทางเลือกให้ผู้สมัครสามารถเลือกหน่วยทหารที่ตนเองประสงค์จะเข้าประจำการในส่วนของกองทัพบกได้ถึง 510 หน่วยทั่วประเทศส่วนการสมัครเป็นทหารออนไลน์ประจำปี 2566 นี้สามารถสมัครด้วยวิธีง่ายๆค่ะผ่านระบบออนไลน์ 24 ชั่วโมงทางเว็บไซต์ rcm66.rta.mi.th หรือว่าสามารถสมัครด้วยตนเองที่มณฑลทหารบกทุกแห่งทั่วประเทศ สำหรับสิทธิพิเศษค่ะผู้ที่สมัครเป็นทหารด้วยระบบออนไลน์ในปีนี้สามารถที่จะเลือกหน่วยทหารที่จะเข้าประจำการได้โดยไม่จำกัดภูมิลำเนาหากประจำการครบ 2 ปีมีสิทธิสมัครสอบในโควต้าของทหารกองประจำการเป็นนักเรียนนายสิบทหารบกรวมถึงได้คะแนนเพิ่มพิเศษในการสอบคัดเลือกเข้ารับราชการในสังกัดกองทัพบกรวมทั้งจะได้รับสิทธิสวัสดิการค่าตอบแทนเช่นเดียวกับทหารกองประจำการปกติ ทั้งนี้นะคะกองทัพบกมีความมุ่งหวังที่จะค้นหาผู้ที่มีใจรักในการเป็นทหารให้เข้ามาเป็นทหารกองประจำการโดยปัจจุบันหน่วยทหารหน่วยงานสัสดีกองกำลังป้องกันชายแดนรวมถึงทหารกองประจำการได้ร่วมกันเชิญชวนและให้ข้อมูลในเรื่องสิทธิประโยชน์ต่างๆกับบุคคลที่สนใจรวมถึงการอำนวยความสะดวกในการสมัครโดยเฉพาะพื้นที่ห่างไกลพื้นที่ชายแดนได้เข้ามาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของกองทัพทำงานเพื่อประเทศชาติช่วยเหลือประชาชนรวมทั้งการได้รับโอกาสต่อยอดสู่การเป็นทหารอาชีพได้ทำงานใกล้บ้านมีรายได้ควบคู่กับการดูแลครอบครัวและบุพการีกองทัพบกจึงขอเชิญชวนชายไทยที่สนใจสมัครเป็นทหารกองประจำการทางออนไลน์ปี 2566 สำหรับการรับสมัครทหารกองเกินเข้ารับราชการทหารกองประจำการโดยวิธีร้องขอกรณีพิเศษด้วยระบบออนไลน์ประจำปี 2566 ผ่านมาแล้ว 1 เดือนครึ่งค่ะมียอดผู้สนใจสมัครทั้งสิ้นจำนวน 6,779 คนแบ่งเป็นกองบัญชาการกองทัพไทย 122 คนกองทัพบก 6,419 คนกองทัพเรือ 85 คนและกองทัพอากาศ 153 คนค่ะ เชิดชูเกียรติทหารกล้า Honor the Hero ค่ะวันนี้ไปดูได้เลยค่ะ
เราคือทหารผ่านศึก จับศาสตราวุธพิทักษ์ไทย ยามศึกปกป้องอธิปไตยด้วยชีวิตร่างกายไม่อาณาทร
ปัจจุบันโครงสร้างประชากรผู้สูงอายุทั่วโลกนั้นมีแนวโน้มในการเปลี่ยนแปลงที่เพิ่มมากขึ้น ซึ่งมีการคาดการณ์ว่าในปีพ.ศ. 2593 หรืออีก 28 ปีข้างหน้า ทั่วโลกจะมีผู้สูงอายุประมาณ 2,000 ล้านคน ซึ่งคิดเป็นร้อยละ 22 ของประชากรทั่วโลก ในประเทศไทยก็เช่นเดียวกันครับ ที่มีอัตราประชากรผู้สูงอายุเพิ่มมากขึ้นทุกปี และผู้สูงอายุส่วนใหญ่นั้นต้องอยู่ในภาวะพึ่งพิง ไม่สามารถช่วยเหลือตนเองได้หากคนในครอบครัวไม่สามารถดูแลได้อย่างเหมาะสม ก็จะส่งผลต่อปัญหาด้านสุขภาพอนามัย ดังนั้นโรงพยาบาลทหารผ่านศึก จึงตระหนักถึงคุณค่าความสำคัญของผู้สูงอายุ เห็นความจำเป็นที่จะต้องมีการบริการดูแลบุคคลกลุ่มที่ต้องอยู่ในภาวะพึ่งพิง จึงได้จัดพื้นที่ส่วนหนึ่งภายในโรงพยาบาลทหารผ่านศึกให้เป็นศูนย์อายุรวัฒน์โดยมีพยาบาลวิชาชีพ ผู้ช่วยพยาบาล และพนักงานผู้ช่วยพยาบาลที่มีความชำนาญให้บริการในการดูแลฟื้นฟูสุขภาพแก่ผู้เข้ารับการบริการ
ศูนย์อายุรวัฒน์คือเป็นสถานที่ดูแลสุขภาพทั้งกายและใจของผู้สูงอายุค่ะ แล้วก็รวมไปกระทั่งถึงผู้ป่วยที่มีภาวะต้องการการพึ่งพิง ผู้ป่วยที่สิ้นสุดการรักษา และอยู่ในระยะพักฟื้น ต้องการเข้ามาอยู่ในสถานที่ที่สามารถที่จะฟื้นฟูสุขภาพได้อย่างเต็มที่ เราดูแล เปรียบเสมือนบ้านหลังที่2มีผู้ที่มีทักษะประสบการณ์ในการดูแลความสะอาดเนาะการได้รับยาประจำวัน ดูแลเรื่องการรับประทานอาหารที่เพียงพอตามโรค การขับถ่าย หรือแม้กระทั่งการส่งตรวจตามนัด และการประเมินภาวะสุขภาพ ซึ่งดูว่าถ้าผู้ป่วยมีภาวะฉุกเฉินนะคะ ก็จะสามารถทำการส่งตรวจที่ในส่วนของโรงพยาบาลได้เลยนะคะ
ส่วนใหญ่จะเป็นคนไข้ที่นอนติดเตียงนะคะ แล้วก็ป่วยมาเป็นเวลานานนะคะ ก็ต้องการการรักษาทางกายภาพบำบัดนะคะ คือทางเราก็จะมีการเคลื่อนไหวข้อต่อต่างๆนะคะ บริหารกล้ามเนื้อต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นส่วนแขนส่วนขานะคะ และตอนนี้นะคะเรามีหุ่นยนต์ฝึกเดินด้วยนะคะ ซึ่งหุ่นยนต์ฝึกเดินเนี่ยค่ะให้สามารถเคลื่อนไหวได้อย่างปกติมากยิ่งขึ้นค่ะ เราจะให้คนไข้นะคะลงในช่วงเวลาช่วงเช้านะคะ ตั้งแต่ 8 โมงนะคะ จนถึงประมาณ 10 โมงอะค่ะ
ศูนย์อายุรวัฒน์โรงพยาบาลทหารผ่านศึก ซึ่งเปิดให้บริการมาเป็นระยะเวลา 10 ปี มีความชำนาญในการนำกระบวนการพยาบาลและการแพทย์ มาปรับใช้ในงานดูแลผู้สูงอายุ ตลอดจนผู้รับบริการที่อยู่ในระยะพักฟื้น โดยคำนึงถึงความปลอดภัยและความเหมาะสมแก่ผู้เข้ารับบริการแต่ละราย ซึ่งอาจจะมีความต้องการการดูแลและการฟื้นฟูที่แตกต่างกัน ภายใต้การประเมินของแพทย์ มีระบบการส่งต่อข้อมูลให้สามารถเคลื่อนย้าย และส่งตรวจไปยังแผนกต่างๆ หรือห้องฉุกเฉินได้อย่างสะดวก ทำให้ในกรณีฉุกเฉิน ผู้ป่วยจะสามารถเข้าถึงการรักษาที่รวดเร็ว ลดขั้นตอนในการเคลื่อนย้าย นอกจากนี้ภายในศูนย์อายุรวัฒน์ยังจัดให้มีสวนพักผ่อน และห้องพักที่มีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกครบครัน มีบรรยากาศที่ผ่อนคลาย เพื่อให้ผู้เข้ารับบริการและญาติรู้สึกเหมือนบ้านหลังที่สอง โดยมีความเชื่อมั่นว่าบุคลากรทางการแพทย์ของศูนย์อายุรวัฒน์โรงพยาบาลทหารผ่านศึก จะทำหน้าที่เป็นผู้ดูแลตลอด 24 ชั่วโมง และให้คำปรึกษาด้านสุขภาพทั้งด้านร่างกายและจิตใจ แก่ผู้เข้ารับบริการให้เกิดความพึงพอใจ และได้รับความไว้วางใจจากญาติด้วยดีเสมอมา
เวลาที่จะมาเข้ารับบริการเราจะมีกระบวนการที่คุณหมอตรวจประเมินประวัติก่อน ตรวจสุขภาพก่อนค่ะ เมื่อเห็นว่าสุขภาพท่าน stable ก็จะสามารถขึ้นมาใช้บริการที่ตึกได้ ซึ่งเราจะแจ้งญาติด้วยความชัดเจนนะคะ แล้วอุปกรณ์ข้าวของทุกอย่างที่เป็นของติดตัวที่คุณตาคุณยายต้องนำมา ก็จะมีรายละเอียดให้ชัดเจนเช่นเดียวกันค่ะสำหรับท่านที่มีความประสงค์จะให้ทางศูนย์อายุรวัฒน์ของโรงพยาบาลทหารผ่านศึก ดูแลคุณตาคุณยาย หรือแม้กระทั่งคุณพ่อคุณแม่คนที่ท่านรักนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการดูแลระยะยาว หรือเป็นการดูแลเพื่อฟื้นฟูสุขภาพนะคะ ท่านสามารถติดต่อได้ที่โรงพยาบาลทหารผ่านศึกนะคะ
โรงพยาบาลทหารผ่านศึกมีความมุ่งมั่นที่จะให้การดูแลรักษา ฟื้นฟู และให้บริการแก่ทหารผ่านศึก และประชาชนทั่วไปอย่างมีคุณภาพตามมาตรฐาน ควบคู่กับการดำเนินกิจการธำรงไว้ซึ่งคุณธรรมและจริยธรรม เพื่อให้ผู้รับบริการมีความพึงพอใจสูงสุด
เนื่องในโอกาสมหามงคล วันเฉลิมพระชนมพรรษา 90 พรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในวันที่ 12 สิงหาคม 2565 องค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกในพระบรมราชูปถัมภ์และสมาคมแม่บ้านองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึก พร้อมด้วยโรงพยาบาลทหารผ่านศึก จัดทำโครงการ 99 ดวงตาเพื่อทหารกล้า ถวายเป็นพระราชกุศล เพื่อให้บริการเปลี่ยนดวงตาเทียม และตรวจสุขภาพดวงตา โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น ณ โรงพยาบาลทหารผ่านศึก สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่ โทรศัพท์หมายเลข 092 246 7403
วันนี้ในอดีต 17 ตุลาคมค่ะ ร่วมรำลึกถึงเหตุการณ์และเทิดทูนประวัติศาสตร์ที่สำคัญใน We Are Soldier วันนี้ในอดีต 17 ตุลาคม 2147 โยฮันเนส เคปเลอร์ นักดาราศาสตร์ชาวเยอรมัน สังเกตพบดาวดวงหนึ่งสว่างผิดปกติ ปรากฏโดยฉับพลันในกลุ่มดาวคนแบกงู และสว่างขึ้นจากเดิมอย่างมาก ซึ่งภายหลังทราบว่าเป็นซุปเปอร์โนวาหรือมหานวดารา ซึ่งเป็นการระเบิดของดาวฤกษ์เมื่อสิ้นอายุขัยแล้ว 17 ตุลาคม 2558 วันนี้ในอดีต 17 ตุลาคม 2546 พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ขณะดำรงพระราชอิสริยยศสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร ซึ่งทรงเป็นผู้แทนพระองค์ในพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรรัชกาลที่ 9 และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เสด็จพระราชดำเนินไปให้การต้อนรับนายหูจิ่นเทา ประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีน ที่สนามบินดอนเมือง ในโอกาสที่ประธานาธิบดีหูจิ่นเทาเดินทางมาเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการ ในระหว่างวันที่ 17-21 ตุลาคม 2546 จากนั้นในวันเดียวกันในหลวงรัชกาลที่ 9 และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชชนนีพันปีหลวง พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้ประธานาธิบดีหูจิ่นเทาและภริยาเข้าเฝ้าณพระตำหนักจิตรลดารโหฐาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินทรงนำคณะกรรมการรางวัลนานาชาติ มูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดล ในพระบรมราชูปถัมภ์ไปเยี่ยมชมสถานสงเคราะห์คนชราเฉลิมราชกุมารีอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี ช่วงต่อไปติดตามฟ้าห่มดินและข่าวในพระราชสำนักนะคะ หมดเวลาของรายการ We Are Soldier แล้ว ดิฉันโชติรสสมบูรณ์ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ